เป็นวิวเดิมนะครับตัดเท่าที่ยืนดูมันก็โอเคก็ดำๆก็อยู่ตัวหนึ่ง
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here.
สวัสดีครับพบกับผมถ่ายรูปเดินทางวันนี้ผมพาทุกคนมาสัมผัสอากาศบนบ้านเขาพวงนะครับเป็นวันที่มีพายุเข้ารุนแรง ครับคือครึ้มมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วจนตอนนี้ก็ยังครึ้มอยู่แล้วก็มีฝนตก ปล่อยๆมาเป็นช่วงๆนะครับตอนนี้ที่ผมยืนถ่ายอยู่ก็ฝนก็ตกอยู่นะครับคือตกแบบลิ่นๆบางๆตอนนี้ก็หยุดแล้วมั้ง ยังไม่หยุดยังตกอยู่นะครับ ผมพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับช่วงประมาณเช้าๆ ไม่มีแดดเลยซึ่งครึ้มตลอดซึ่งท้องฟ้าก็เมฆปกคลุมหนาแน่นแล้วก็ข้างหลังผมมองไปทุกคนจะเห็นว่ามันมีหมอกที่หนามาก เป็นหมอกฝนปลายฝนต้นหนาวนะครับเป็นหมอกที่เย็นๆนะ มันไม่เหมือนกับหมอกฝนทั่วไปมันออกเย็นๆนะครับเหมือนจะหนาวแล้ว ก็อากาศดีมาก แต่ผมชอบนะอากาศแบบนี้เพราะว่า <coughs> มันสดชื่นดี นะก็เป็นวิวเดิมนะครับที่ผมเคยถ่ายทุกคนได้ดูแล้วซึ่งข้างหน้าที่ทุกคนเห็นนั่นก็เป็นสันเขาผาตัดตรงโน้นนะครับแล้วก็เป็นสันเขาเรียบ ซึ่งข้างหน้าก็ปกคลุมไปด้วยหมอกหนามากเลยเป็นหมอกบางๆแต่ตรงนู้นจะหนาหน่อย มองไม่เห็นข้างหลังเนี่ยครับก็ข้างหน้านี่ก็คือป่าถั่วที่ปลูกชาวบ้านปลูกไว้หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับเขาก็ปลูกถั่วกันอย่างที่ทุกคนเห็น ซึ่งวิวมันสวยมาก เป็นป่าถั่วหมดเลยแล้วก็เห็นสันเขา ตรงนู้นก็หมอกหนา หมอกหนาดี ประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้วันนี้เป็นวันหยุดนะครับคือเป็นวันสำคัญวันหนึ่งเป็นวันที่13ตุลาคมครับปี63เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพ่อหลวงครับก็ผมได้หยุดงานก็ออกมาจริงๆวันนี้ผม กะจะไป แถวทุ่งดอกกระเจียวนะครับ แต่พอดีผมจะเดินทางด้วย biker นะครับ ใช้มอเตอร์ไซค์ไป แต่วันนี้ฝนมันตกพายุเข้า ก็เลยล้มเลิกโครงการที่จะเดินทางไปนะครับ มันเปียกแล้วถนนมันลื่นมันอันตรายผมก็เลยไม่ได้ไปเลย ก็เลยออกมาถ่ายบรรยากาศวันฝนตกชุกแบบนี้ให้ดูดีกว่านะครับ ซึ่งตรงที่ผมอยู่มันเป็น ที่ราบสูงเป็นพื้นที่สูงที่สุดนะครับของอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เป็นดินแดนที่มีหน้าตาคล้ายๆกับอะไรครับ ที่อยู่ในเพชรบูรณ์นี่แหละ ซึ่ง ยิ่งอากาศแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมมันเหมือนกันเลยมันเหมือนกับเขาค้อภูทับเบิกเลยนะครับ ซึ่งเป็น feeling เดียวกันแหละ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้ปลูกกะหล่ำเฉยๆ เพราะที่นี่เขาจะเน้นข้าวโพดเน้นถั่วเน้นมันสำปะหลังมากกว่า ส่วนข้างหน้านี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นเส้นทางที่เดินลงไปเมื่อ EP ที่ 3-4 ผมเคยได้มาเดินถ่ายสำรวจให้ทุกคนรู้แล้ว ตอนนั้นก็มันเขาเพิ่งปักเองนะครับ ยังไม่ได้มีต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย แต่ตอนนี้มันก็โตแล้วเพราะมันผ่านมาก็หลายเดือนแล้วนะ ประมาณ4 เดือนได้นะครับ 4 เดือนกว่าๆหรือ 3 เดือนกว่านี่แหละ ผมจำไม่ผิดประมาณนี้ครับไอจุดที่ผมเดินมานะซึ่งจะเห็นได้ว่ามันอยู่กลางป่าถั่วนะครับ แต่อันที่จริงคือที่ผมเดินมานี่มันเป็นทางรถนะครับ เขาทำเว้นไว้ ผมก็เลยเดินมาได้ ปกติมันต้องเดินลุยนะครับ แต่ผมไม่อยากจะลุยเพราะมันคัน ที่ทุกคนเห็นข้างหน้านะจะเป็นทางครับทางรถไถเขาเว้นระยะไว้ แล้วก็จะเป็นป่าถั่วยาวไปนู่น วิวข้างหน้า อันนั้นก็ต้นไม้ใหญ่ที่ผมเคยไปยืนพักเมื่อ EP ที่ 3 EP ที่ 3 นะครับ ย้อนกลับไปดูได้ อันนี้ก็จะเป็นหุบลงไปแล้ว เป็นไร่พื้นที่ไร่ด้านล่าง ก็ตรงนู้นเป็นเขานู่นนะครับ มีแต่หมอกเต็มไปหมดเลย มันเป็นหมอกจางๆ แต่ในกล้องไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะ มันเป็นหมอกจาง คือวิวสวยมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมเดินมาไกลพอสมควรแล้ว ไม่ได้เอาร่มมาด้วย ฝนก็ตกไปปล่อยๆนะครับ ตามภาษาพายุไม่ว่ากัน แต่ตามหลักอ่ะผมชอบแบบถ้าฝนตกนะ ผมไม่ค่อยชอบหรอก แต่อากาศเนี่ยผมชอบนะ แต่ไม่อยากให้ฝนตกเนี่ยคืออยากให้มันครึ้มเราเป็นครึ้มเราหมอกหนาแบบนี้ชอบ แต่ไม่อยากให้มันฝนตกนะเพราะว่ามันทำอะไรลำบาก มันเปียกไปหมด เป็นไงครับ วิว รอบด้านผม สวยนะ ต้องลองมาสัมผัสจริงๆครับ คนที่อยากมาสัมผัส แต่แนะนำว่าอากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับ มันจะมีเฉพาะช่วงที่มีพายุเข้าเฉยๆเพราะวันปกติจะไม่มีฟีลลิ่งแบบนี้เลยบอกเลย เพราะว่ามันจะร้อนมาก แดดออกนี่ร้อนแป๊ดเลยนะครับ เรามาเดินเล่นอย่างนี้ไม่ได้ แต่วันนี้มันพายุเข้าแล้วอากาศมันดีก็เลย พามันเดินเล่นสักหน่อย เดินมาสักระยะหนึ่งแล้ว มาตำแหน่งตรงนี้ครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ก็จะมองเห็นวิวได้ชัดขึ้นแล้ว มองเห็นพื้นแล้ว ตอนแรกเราเห็นแต่ขอบข้างบน อันนี้เห็นพื้นด้วย วิวก็ดูดีนะ อากาศก็ได้ คือตอนนี้ฝนมันตกไม่แรงมากนะ ถ้ามันตกแรงผมออกมาถ่ายไม่ได้หรอก เพราะว่าอุปกรณ์ในการถ่ายผมเปียกฝนมันจะถ่ายไม่ได้เลย แต่มองไปนะมองฉากอย่างเงี้ยนะครับ คือนึกถึงบรรยากาศในละครเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นคือสุขสันต์วันโสดนะครับ ซึ่งมีฟีลลิ่งและบรรยากาศที่คล้ายๆกันมาก คือเป็นละครที่เกี่ยวกับธรรมชาติ เป็นความรักของคนสองคนนะครับ ที่เดินทางไปสัมผัสธรรมชาติด้วยกัน และไปดำรงชีวิตอยู่ เหมือนกับแถวภาคเหนือ เป็นบ้านแถวภาคเหนือประมาณ ซึ่งมันก็ได้อารมณ์อีกแบบนึงสำหรับคนชอบแบบโรแมนติกอะไรแบบนั้นนะครับ ก็วันนี้สำคัญนะ เท่าที่ยืนดูมันก็โอเคอะถ้าคนมาก็จะรู้ดี ธรรมชาติก็สมบูรณ์ดีนะครับ มองไปก็ต้นไม้ใหญ่มีเยอะอยู่ แล้วก็นก ส่วนใหญ่ก็จะมีนกหน้าตาแปลกๆนะครับ ที่เราไม่ค่อยเห็น มันก็เยอะอยู่นะ แต่ผมก็ไม่รู้จักชื่อมันหรอก ตรงยอดต้นไม้ต้นนั้นนะเห็นไหมครับทุกคน ก็ดำๆก็อยู่ตัวนึง ตัวใหญ่พอสมควร ไม่รู้ว่านกอะไร
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.
ก็ประมาณนี้นะครับกับวิวนี่ก็เป็นข้างหน้าก็จะเป็นเส้นทางที่ผมจะเดินไปเดินกลับเป็นทางรถไถก็นี่ ดูความเละของมัน เล่นเท้าผมมีแต่ขี้ดินเต็มไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้แหละครับวิวเส้นทางเป็นเส้นทางที่ทรหดนะครับ ใครที่รักสะอาดก็มาไม่ได้แน่นอนก็ ประมาณนี้นะครับกับวิววันที่มีพายุเข้านะครับ วิวเขาพวงวันพายุเข้าหนาแน่นถ้าเขาว่าพรุ่งนี้จะมีมาอีก2ลูก ไม่รู้จะมาเลยนักหนาครับ ก็ผมว่าจะพาไปที่ท่องเที่ยว แดนหนึ่งที่ไกลๆหน่อยก็ไม่ได้ไปเลยนะเพราะติดกับพายุนี่แหละแล้วถามว่าทำไมผมไม่เอารถยนต์ไปนะผมไม่ชอบฟีลลิ่งในการขับมอเตอร์ไซค์มากกว่า มันสบายเกินเอารถยนต์ไปมันไม่มันประมาณนี้ครับ คนชอบ biker นะครับข้างๆที่คนเห็นก็วิว ถ้ามีโฮมสเตย์ตั้งอยู่ตรงนี้สักที่เนาะแล้วก็เป็นร้านกาแฟสดนั่งจิบกาแฟชิลๆชมวิวโหเพลินมากแล้วเปิดเพลงคลาสสิกเบาๆจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยถ่ายรูปเดินทางครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปดีๆให้ดีๆให้ทุกคนได้ดูแบบนี้อีกแหละเป็นเกี่ยวกับส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผมจะไม่ค่อยเน้นไปแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่หวือหวาเท่าไหร่จะเน้นแบบเที่ยวแบบธรรมชาติมากกว่า วันนี้ก็อยากจะกลับละพบกันใหม่คลิปหน้าครับพอดีว่างก็เลยออกมาอินเสิร์ตให้ทุกคนได้ดูสักแป๊บนึงแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าถ่ายรูปเดินทางสวัสดีครับ
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time.